สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูพิยุ้ยอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปที่ 8 แล้วนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการลบจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 นักเรียนอยากรู้กันหรือยัง อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปติดตามดูคลิปวิดีโอกันเลย
การลบจำนวนที่มีสองหลัก กับการลบจำนวนที่มีหนึ่งหลัก
มีตัวหนีบ10ตัว นำออกไปใช้6ตัว เหลือตัวหนีบกี่ตัวนะ เพื่อนๆยังจำวิธีการลบตัวเลขกันได้หรือเปล่าคะ
การบวกและการลบจำนวนนับที่มีผลลัพธ์และตัวตั้งไม่เกิน 20 ตอน การลบจำนวนที่มีสองหลักด้วยจำนวนที่มีหนึ่งหลัก
ในครั้งที่แล้ว เราได้ฝึกฝนการลบเลขที่มีตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกิน 9 กันไปแล้วนะคะ เพื่อนๆยังจำกันได้ใช่ไหมคะ ในวันนี้เราจะมาฝึกลบเลขกันอีกครั้งค่ะ แต่จะเพิ่มจำนวนตัวเลขมากขึ้น เป็นตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกิน 20 ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปสนุกกับการลบตัวเลขที่มีจำนวนมากขึ้นนั้น เพื่อนๆลองมาทบทวนการลบเลขที่มีตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกิน 9 ด้วยแบบฝึกหัดคิดเลขเร็วกันก่อนดีกว่า ไปกันเลยค่ะ
ไม้หนีบ10ตัว นำออกไป6ตัว เหลือไม้หนีบกี่ตัวนะ สวัสดีครับน้องๆ พบกันอีกแล้วนะครับ กับพี่ไม้แขวนเสื้อและพี่ไม้หนีบการลบ วันนี้พวกเราจะนำน้องๆมาหาผลลบของจำนวน2จำนวนที่มีตัวตั้งเป็น10ครับ เริ่มกันเลยนะครับ น้องๆลองช่วยบอกพี่ไม้แขวนเสื้อหน่อยสิครับว่าในแต่ละข้อมีไม้หนีบเหลืออยู่เท่าไหร่ มี10เอาออก1หรือ10ลบด้วย1 มี10เอาออก2หรือ10ลบด้วย2มี10เอาออก3หรือ10ลบด้วย3มี10เอาออก4หรือ10ลบด้วย4มี10เอาออก5หรือ10ลบด้วย5มี10เอาออก6หรือ10ลบด้วย6มี10เอาออก7หรือ10ลบด้วย7มี10เอาออก8หรือ10ลบด้วย8มี10เอาออก9หรือ10ลบด้วย9มี10เอาออก10หรือ10ลบด้วย10น้องๆตอบกันถูกไหมครับมาดูเฉลยกันดีกว่าครับเนี่ยคือคำตอบของจำนวนไม้หนีบในแต่ละข้อนะครับ มีข้อไหนที่ผลลบเป็น0บ้างนะ น้องๆเห็นไหมครับว่าในจำนวนโจทย์การลบทั้งหมดมีอยู่เพียงข้อเดียวคือ10ลบ10ที่มีผลลบเท่ากับ0นั่นเป็นเพราะว่าจำนวนที่เท่ากันเมื่อลบกันจะได้ผลลบเท่ากับ0นั่นเองครับนอกจากนี้น้องๆสังเกตเห็นอีกไหมครับว่าผลลบในแต่ละข้อเมื่อนำมาบวกกับตัวลบจะได้จำนวนเท่ากับ10ซึ่งเป็นตัวตั้ง น้องๆลองนำผลลบ9มาบวกกับตัวลบ1ดูสิครับ9บวก1เท่ากับ10ผลบวกที่ได้เท่ากับจำนวน10ซึ่งเป็นตัวตั้งนั่นเองครับในที่นี้ตัวตั้งในทุกข้อคือ10ดังนั้นผลลบและตัวลบในทุกข้อจึงบวกกันได้10ครับ จำนวน2จำนวนที่บวกกันได้10เราเรียกว่าอะไรล่ะนะ น้องๆยังจำกันได้ไหมเอ่ย คำตอบคือจำนวนที่บวกครบ10นี่เองครับ น้องๆยังจำกันได้ใช่ไหมครับ
แล้วถ้าตัวตั้งมากกว่า10ล่ะคะ ทำยังไงให้หาผลลบได้ง่ายและรวดเร็วล่ะเนี่ย18 ลบ 6เท่ากับเท่าไหร่นะ คิดไม่ออก คิดไม่ออก
การลบตัวเลขที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นถ้าน้องๆนำมาเขียนเป็นแผนภาพการลบจะทำให้เราสามารถหาผลลัพธ์ได้ง่ายขึ้นนะครับ12นั่นเองครับ น้องๆลองหาผลลบจากแผนภาพเหล่านี้ดูสิครับ16ลบด้วย4เท่ากับเท่าไหร่นะ14ลบด้วย8เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย15ลบด้วย7เท่ากับเท่าไหร่13ลบด้วย6เท่ากับเท่าไหร่และ14ลบด้วย3เท่ากับเท่าไรกันเอ่ยน้องๆเห็นไหมครับว่าการใช้แผนภาพแสดงการลบทำให้เราสามารถหาผลลบได้ง่ายขึ้นนะครับ นอกจากนี้การหาผลลบอย่างรวดเร็วอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีหาผลลบโดยการกระจายครับ มาดูกันนะครับว่าวิธีนี้จะทำให้เราหาผลลบได้ง่ายและรวดเร็วขึ้นได้ยังไง อย่างเช่น18ลบด้วย6เราสามารถนำจำนวนที่มากกว่า10มากระจายได้เป็น 18 เท่ากับ 10 บวก 8 จากนั้นทำการลบออกจำนวน 6 น้องๆเห็นไหมครับ ว่าเราสามารถลบ 6 ออกจาก 8 ซึ่งได้มาจากการกระจาย 18 เป็น 10 บวก 8 ได้เลยครับ 8 ลบด้วย 6 ผลลบที่ได้ก็คือ 2 เมื่อนำไปรวมกับ 10 ที่เรากระจายไว้ คำตอบของโจทย์ข้อนี้คืออะไรนะ12 ครับ ลองมาหาผลลบโดยวิธีการกระจายกันอีกสักข้อนะครับ 14 ลบด้วย 2 เท่ากับเท่าไหร่ เริ่มจากกระจาย 14 กันก่อนเลยนะครับ 14 ลบด้วย 2 เท่ากับเท่าไหร่นะ10 บวก 4 ลบด้วย 2 นำ 2 มาลบออกจาก 4 เหลือ 2 จากนั้นนำผลลบที่ได้มาบวกกับ 10 ที่มีอยู่ได้เป็น 10 บวก 2 เท่ากับเท่าไหร่นะ ใช่แล้วครับ 10 บวก 2 เท่ากับ 12 ครับ ดังนั้น 14 ลบด้วย 2 จึงเท่ากับ 12 ครับ ในการหาผลลบนั้น น้องๆ ควรตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยนะครับ อย่างเช่น 16 ลบด้วย 3 คำตอบควรมากกว่า 10 เพราะถ้าตัวตั้งเป็น 13 จะได้ 13 ลบด้วย 3 เท่ากับ 10 แต่เมื่อตัวตั้งเพิ่มขึ้นจาก 13 เป็น 16 คำตอบจะต้องเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมครับ ดังนั้น 16 ลบด้วย 3 จึงมากกว่า 10 ครับ หรืออย่าง 15 ลบด้วย 7 คำตอบก็ควรน้อยกว่า 10 เหมือนกันครับ เพราะถ้าตัวตั้งเป็น 17 จะได้ 17 ลบด้วย 7 เท่ากับ 10 แต่เมื่อตัวตั้งลดลงจาก 17 เป็น 15 คำตอบจึงลดลงด้วย ดังนั้น 15 ลบด้วย 7 จึงน้อยกว่า 10 ครับ น้องๆลองหาคำตอบโดยวิธีการกระจายกันดูนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
น้องๆ ลองมาใช้ความรู้ในเรื่องการลบ โดยวิธีการกระจาย เติมตัวเลขที่หายไปของโจทย์เหล่านี้กันนะคะ ข้อ 1 เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องตามหลักการลบ โดยวิธีการกระจาย 16 ลบด้วย 5 เท่ากับเท่าไหร่ ข้อ 2 เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องตามหลักการลบ โดยวิธีการกระจาย 15 ลบด้วย 8 เท่ากับเท่าไหร่ ข้อ 3 เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องตามหลักการลบ โดยวิธีการกระจาย 19 ลบด้วย 8 เท่ากับเท่าไหร่ ข้อ 4 เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องตามหลักการลบ โดยวิธีการกระจาย 15 ลบด้วย 5 เท่ากับเท่าไหร่ ข้อ 5 เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องตามหลักการลบ โดยวิธีการกระจาย 12 ลบด้วย 7 เท่ากับเท่าไหร่ ข้อ 6 เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องตามหลักการลบ โดยวิธีการกระจาย 11 ลบด้วย 6 เท่ากับเท่าไหร่ ข้อ 7 เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องตามหลักการลบโดยวิธีการกระจาย 12 ลบด้วย 4 เท่ากับเท่าไร ข้อ 8 เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องตามหลักการลบโดยวิธีการกระจาย 18 ลบด้วย 7 เท่ากับเท่าไร ข้อ 9 เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องตามหลักการลบโดยวิธีการกระจาย 16 ลบด้วย 9 เท่ากับเท่าไร ข้อ 10 เติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องตามหลักการลบโดยวิธีการกระจาย 12 ลบด้วย 6 เท่ากับเท่าไร
เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ การลบเลขไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แม้ว่าเราจะมีตัวตั้งจำนวนมากขึ้นก็ตาม แต่ถ้าเพื่อนๆเข้าใจหลักการสำคัญและฝึกฝนกันบ่อยๆ ลอยว่าต่อให้เลขเพิ่มมากขึ้นแค่ไหน เราก็หาผลลบได้สบายมากใช่ไหมคะ แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวสนุกๆของตัวเลขกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ชมคลิปวิดีโอกันไปแล้ว นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ งั้นไปทำกิจกรรมท้ายบทเรียนกันเลยนะคะ โดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม1หน้า104ถึง116 นักเรียนต้องทำได้นะคะ นักเรียนเข้าใจแล้ว นักเรียนทำส่งครูไวๆนะคะ คุณครูรออยู่